ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่องปั๋งคุง Channel ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นี่ นี่ก็ตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้พามาดูต้นพญามือเหล็กครับ ซึ่งทำเป็นยาได้ครับ
เรา
ใครไม่เคยเห็นก็ติดตามรับชมครับผม ก่อนติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม อ่ะเช่นเคยและเคยเช่นเนาะ
เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิม เออเขาเรียกว่าอะไรวะข้างหน้านี้มันจะเป็นไอ้ ที่อะไรวะศพเด็กอะ
ไหน
ยังไง
ที่อะไรนะ
เอ่อเด็ก เด็กน้อยทารกอะที่ว่า
ฝังอ่ะ
เออฝัง
ใคร ลูกใคร
ลูกพี่ซิมลูกพี่ซิม
โอ้นี่เด้ดูดูเกาะดิ
นี่ ใช่ หลังคาพังหมดละ
ที่แท่งใช่ไหม
เออแทง ดูต้นมะขามในป่า มีอยู่เลย
โอ้เงียบดีเลย
ใช่
เงียบดีมากครับลมไม่มีเลยครับผม
เงียบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยครับผม
อยู่บ้านลมมีอะไรมี
อืม อันนี้ต้นเชือกครู ดอกมันหมดละดอกมัน หล่นหายหมดละ หอมดีว่ะ นี่ครับเบื้องหน้าของผมครับผม ก็จะพบกับพญามือเหล็กครับผมซึ่งเป็นยา
เดี๋ยวเราไปดูพญามือเหล็กครับ
ครับผม
ว่ามันจะเหล็กแค่ไหน
เหล็กมากเลยครับกิน กินไปนี่ขมไปเลยนะ
จะไปไหน
นี่ครับ
ชื่อเรียกให้หลานเหรอ
นี่ครับ เอาเหรอ นี่ต้นอันนี้ต้นเล็กๆนี่ นี่จะมีต้นเล็กๆเนาะ
ไม่ไปทำหาใหญ่เลยป่ะ
เอาเหรอ
ไปเดินตามไป
ครับผม
ดูพญามือเหล็ก
ครับผม นี่ครับ นี่ต้นเล็กๆมันนะครับผม ต้นนี้น้อยอันนี้ใช้ทำเป็นยาได้
ไม่ใช่เราออกไปเราออกไป ช่วงนี้ดีช่วงตีห้าไหม
อ่า
มันจะไปถึงสักสามโมงเช้าพอดี
ตีห้าตีสี่ก็ได้นี่
เออแล้วแต่ นี่ครับผม
นี่นี่
ต้นพญามือเหล็กครับ
นี่
เขาใช้แก้รักษาอะไร
อ่าเบาหวานโรคเบาหวานครับ
โอ้แก้พวกโรค
แค่โรคเอ่อโรคเบาหวาน
เบาหวานครับ
โรคเหน็บชา
เหน็บชาเบาหวานเหน็บชาครับเป็นสมุนไพรป่าครับท่านผู้ชม
ครับผม ใช่เนี่ย ใช่อันนี้สมุนไพรป่าครับ
ผมก็เพิ่งรู้ครับ
นี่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 ก็ต้นหนึ่ง
นี่ต้นใหญ่ครับท่านผู้ชม
นี่ต้นใหญ่มีหน่วยด้วยนะครับตอนนี้ก็หน่วยมันกำลังเขียวอยู่ครับ โอ้โห คนเอ้ย ค่อนข้างที่จะมายากหน่อยนึง
ครับนี่รุดเอ้ย
รุดดิพี่มานี่ หมาก็มาด้วยเอา นี่ครับหน่วยพญามือเหล็กครับผม ก็ลูกสุกๆก็จะเป็นออกอ่าเหลืองๆครับผม มีเมล็ด ก็ใครได้กินไปปุ๊บก็จะหวานชุ่มคอครับผมลูกกินได้ครับ หวานชุ่มคอแล้วพักก็คายทิ้งเลย
ผมไม่รู้
ขม
ผมคิด
ขมขม
ขนาดผมบรรยายไหมล่ะ
ใช่มันขมเป็นยาครับ
ไม่ใช่ว่าหวานหรอก
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ตีนเขาครับ
ตีนเขาครับ
กำลังขึ้นมานะครับเป็นหน่วยหน่วยเป็นวงกลมครับ
นี่ หน่วยเท่าลูกมะมะมะนาวเลย
เขียว เฮ้ยเบาเบาดีป่ะ
นี่
พี่อาทำนะลูกหนังติ๊กหน่อย
เดี๋ยวครับผม
ดูครับ มันกรอบดี
มันกรอบมากเลย ลองชิมดูดิพี่ อืม
ใส่กันทำอีก
อืม
อ่ะเรียนดู
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
อ่ะ
นี่ครับผมจะชิมนี่ครับอะไรนะหน่วยอะไร
อ่ะ อ่าหน่วยพญามือเหล็กครับผม
หน่วยหน่วยพยายามมันเหล็กครับ
ครับผม
กินนะครับผม
อ่ะ
อย่าเอ้ยอยู่นี่
<laughs>
ผม
ขมไหมล่ะ
ผม ผมมันยาเนาะ
อืมขมผีเลยเดี๋ยวยังเลย
นี่แล้วแหละ
ดู อันนี้
ต้นใหญ่ครับอันนี้ต้นเล็ก
ต้นใหญ่มาก
ต้นเล็ก
ก็ต้นเล็กๆมันก็จะ อืม
อืม
ขม
เพื่ออ่าเอ๊ะ
โอ้ โห โหขมติดปากเลย
คิดเลย วางยาพี่แล้ว มากินต่อ
กินข้าวอร่อยเลย ต้นใหญ่ครับ
ต้นเบลอแล้ว
นี่
ผมเป็นยา
ผมเป็นยาครับผมต้นเล็กๆก็มีเพียบเลยครับนี่ต้นนิ้วหนาครับผม ต้นบักเขียบรู้จักบ่ เจ้ารู้จักต้นบักเขียบบ่
เก็บ เก็บป่า
บักเขียบป่า
อยู่ในป่าเก็บป่า
ครับผม นี่ก็จะเป็นเขาขึ้นไปครับผม
ผมฟัง
อืม สูงอันชันเลยครับผม
เดี๋ยวเราค่อยไปลุย
โอ้ขม
เดี๋ยวเราค่อยลุยยิมที่เดียวเลยดีกว่า
ใช่
ซื้อยาไว้อะไรไว้
ใช่
ลุยดีกว่า คือซื้อเบ็ดให้หลานนะ
อ๋อ
ฝากฝากปีใหม่แหละ
นั่นเลย สามคันก็เหลือเหลือมั้ง
คันละร้อยกว่าบาทรถ
หน้าดิน เอาละ
คือเอาไว้ตีลงมะพร้าวไง
อ๋อ
คัน
เออ
นั่นนั่นนะ
ลื่น
ไอ้คันสองเมตร
คันสองเมตร
คันนี้วาน ไป
เอาละ
ตีพวกลงมะพร้าว
อ๋อ
ร้อยกว่าบาท จากสามร้อยหมดเลยอยู่ร้อยกว่าบาท
จัดไปดิ จะเสกจะหน่อยขายลอกไอ้ดีซีให้พี่อุ้มสามพันห้าเองอ่ะโอ้
ดูเลย
ของชิโมโน่พี่
โอ้คือดูออกเปล่า
ชิไอชิโมโน่เลย
โอ้
ลอกชิโมโน่เลย
ดีตัว
โอ้โหซื้อมาแปดพันกว่าบาท
เออ
ขายสามพันห้า
โอ้ยอดแล้ว มันได้ฟรีเหรอ
ใช่เหมือนได้วีเลย
ผมเออ
ไปต่อไหมดูนะ
ไปเดินไป เดินต่อครับ
เดินต่อครับผมนี่
เดี๋ยวสิบสองนาทีอ่ะ
โอ้โห หกนาทีแล้วผม นี่
ต่อต่อ
คม
เดี๋ยว
คม
โหลดยาวๆเลย ผมเนี่ย เฮ้ยผมขอ
โอ้โห
ไม่มีเกี่ยวยาไอ้วัวปะ
นั่นเนี่ย
ถ้าไม่มีหาดิวิ่งหาดิ
ใช่ รังนกกระจาบนะ
ไปดูรังนกเท่ก่อน
ฮะ
รังนกเท่
รังนกเท่
รังนกกระจาบ จาบไม่ใช่จาบ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
เหมือนตึ๊บเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห ฝนจะตกไม่ตกเนาะพายุอะไรไม่รู้ว่าจะเข้าไม่เข้า วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วครับผม
แต่ว่าไอ้
เฮ้ยวันเสาร์นี่ว่า
พายุอะไรชิมิอ่ะ
ลงวัน เออชิมิชิมิชิมิ
พายุเป็นชื่อจังไรพูดด้วย
<laughs> ไม่ได้จังไร
ต่อไปนี่พี่หนาก็พายุเฮีย
เฮีย บานาน่าโบ๊ท ครับท้องป่าไปไปดูรังผึ้งไหมล่ะรังผึ้งผมเจออยู่รังหนึ่ง รังยังใหญ่เลย หัวน้ำหวานน่าจะเต็มอ่ะ
เดี๋ยวไปมีเราโอ้เมียพี่
ครับ
เอ
อืม อันนี้ที่ว่าคุยกันไว้นะ
เอ
เพราะว่า อะไรนะแกก็บอกโอ้ยไม่ชวนบ้างนี้อะไรเงี้ยแกก็พูด
แต่ตัว
<laughs> แกก็บอกแกบอกเอ้าเดี๋ยวผมคุยให้วะ
เดี๋ยว มีกีตาร์นั่งก็นั่งย่างปลาอะไรกินตัว
ใช่ใช่
เดินๆนะมีบ่อปลาพ่อมา
ใช่ใช่
เออโอ้เล่นกีตาร์เป็นพ่อให้พ่อมา
นั่นดิ
เออ
คนโสดก็คนคนโสดไปด้วยกันเนาะโอ้ย
เออเดี๋ยว เอาไปเดี๋ยวเราก็พอ
ครับ
ไปเยอะแล้วไม่ไหวแล้วเนาะ
โอ้โห
ว่าไม่ใช่บ้านของเราเนาะ
นั่นดิ
แต่ไปเยอะแล้วพอแล้ว
ใช่ ไปวันวันไหนวันหลังวันที่หนึ่งเนาะ
เราเราไปวันไหนล่ะ
วิทสามเอส
สามสิบ ปีสามเมตร
สามสิบเออสามสิบสามเอส เขาดาวอยู่กันนี่ก่อน ผมว่านะ นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็นครับผม ซึ่งเดินเลาะ เที่ยวป่ากันครับ เจ้าวุ่นกับเจ้าโก้เอานอนกิ่งนอนเกียกแล้วอ่ะ เออเอาเอาไป หนุกใหญ่แล้วเอาเออ โอ้ย
โอ้เงียบเลยวะลมไม่มีเลยวะ
บรรยากาศดีๆอันนี้ก็จะตรงนู้นก็ถ้าขึ้นไปนู่นจะเจอต้นต้นต้นตะขอนะ อืมนี่รังนกกำลังทำเลยครับ รังนกกำลังทำเลย รังนกกระจาบ
ไปเดินต่อ
เยอะเลย
เราเดินต่อ
ครับผม
เงียบสงบเลยครับ
เงียบสงบ
ธรรมชาติเลย ไม่ต้อง
นี่ต้น
อธิบายอะไรมาก
ตายๆนี่ก็ต้นเสียดนะครับผมที่มันตาย
เอาให้ภาพบรรยายก่อนเนาะไม่ต้องอธิบายอะไรมากท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
จะอธิบายมากแล้วก็นั่นอีก
มันน้องมาแดงนับแล้ว
ชมไปเรื่อยๆครับ
ทุกคนมาหาพึ่งเนี่ยป่าเนี่ยยังเยอะเลยนะ
อืม
ใช่พี่ โอ้ทุกคนไม่หวาดไม่ไหวอะ เดินไปเจอเดินไปเจอเลยอะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย
อืม
หายเงียบ หายากมาก นี่คือแตะก่อนเป็นไร่ ไร่พริกไร่มันครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เหมือนผู้ใหญ่หินเขาจะไม่บำรุงแล้ว หรือไงไม่รู้
ปล่อยลูกเลยเนาะ
ครับปล่อยลงหมดเลยสองฝั่ง นี่มา โอ้ยตัวหาอะไรมะนาวตัดคอแล้ววะ ขมตีเลย
นั่นดิ ผมหยางเลย
<laughs> ครับ นี่ทางนี้
เดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม
ไปทางไหนดิไปดูไหมล่ะไปดูรังผึ้งเลยไหมล่ะ
ไกลไหม
นี่ใกล้ๆนี่ต้นแจดตัวนี้
เดินไป เดินรอบป่า
เดินรอบป่ายามเย็น
ยามเย็น เวลาหกโมงกว่าครับ
อืม พยายามเหล็ก
นี่ไว
นี่เป็นไรต้นไรมัน อันนี้เขาขุดจังวะขุดแล้วมั้งเนาะ หรือยังไง มันก็ยัง
อืม
เป็นแนวแถวอยู่เลย ครับผม มองมุมกว้างครับผมจะได้ไม่ลำบากสายตา
อืม
<coughs> ผมปิดเลย
ปิด
<laughs> ปิดปีปิด
โอ้ในลมไม่มีแล้ววะ
ใช่
เงียบเลยเนาะ
ใช่
ไม่อยู่บ้านมันลมแรงที่ขี่มัน
ปกติมันลมมันจะมาช่องเขานี่
เออ เงียบสงบเลย
วันวันที่ว่าผมมาวันนั้นอ่ะโอ้โหลมเย็นเลยนะ
เออ
เนี่ยเดินมาแค่นี้ลม พัดตกเลย จะถึงแล้ว
เดี๋ยวดูวันเวลาก่อน ไปไปเนี่ย
ครับ ใช่พี่ ถึงละ นี่ไง รังยังใหญ่เลย
ดูรังผึ้งครับ
รังยังใหญ่เลยครับผม
ถึงห้วยโคง
<laughs> ไม่คง
ถึงห้วยโคงรังเบลอเลย
ไม่คง
อาจจะอาจจะมืดเนาะมองไม่เห็นด้วยมันแสง
ใช่ รังมันนิดเดียวใช่
ลิบหลีลิบหลี ตอนนี้ก็ปลูกมันนะท่านผู้ชม
นี่ครับยอดมัน
ปลูกมันครับ
ยอดมันก็กินได้ครับผมกินกับน้ำพริกฮะ กินไปทั่วเลย <coughs>
ปลูกมัน
ปลูกมัน มันสับปะเอมันสับปะหลังครับผม โอ้เดินแค่นี้ก็เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวนำทางงงนะ
เหนื่อยมากๆครับผม
นำทาง
ทางมีก็ไม่เดินนะ
ลุยป่ามัน
<laughs>
บรรยากาศมืดตื้อเลยครับท่านผู้ชม
โอ้
บรรยากาศมืด
นี่ไงดอกชมพูเห็นไหมข้างหน้านี่
นะ
นี่ดอกชมพู หอมนะครับนี่หอมมาก
นะครับ
ๆนี่หอมเลยแหละหอมมากๆอืมหอม
เป็นโค
นะครับ หอม อืม
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ ปิดคลิปก่อนนะว่าอากาศมืดแล้วเนาะบรรยากาศมืดละแสงไม่เห็นนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับฝากช่องปั๋งคุง Channel ครับผมวันนี้เราก็มาทัวร์บรรยากาศเลาะบ้านอยู่ในป่าอยู่ในเขาเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม เลิกงานมาก็เที่ยวเลยละ โอเคครับผมไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามผมและตุ้ยพาเราะ Channel ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ